เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 พลโทพรชัย มาหลิน แม่ทัพน้อยที่ 2 และคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมและพบปะกำลังพล พลทหารผลัดที่ 1/2568 ณ หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 103 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 โอกาสนี้แม่ทัพน้อยที่ 2 ได้ให้โอวาทแก่ทหารใหม่ รวมถึงให้ความรู้ในด้านสิทธิกำลังพล และโอกาสที่ได้รับเมื่อเข้ามารับราชการทหาร
วันนี้ก็มาให้ข้อคิดพวกเราว่าที่เรามาเป็นทหารใหม่เนี่ยมันได้อะไรที่เราเข้ามาเป็นพลทหาร เป็นพลทหารแล้วมันดียังไง มันมีโอกาสยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ทัพก็จะมาบอกเราว่าเรามาเป็นพลทหารที่เราจะมีโอกาสที่ดีอย่างไร โอกาสแรกที่เห็นแน่ๆก็คือโอกาสของตัวเราเองในการที่จะปรับปรุงตัวเองพัฒนาบุคลิกภาพตัวเราเองและก็สมรรถภาพของเราเอง ได้กับตัวเราเองก็คือเรื่องระเบียบวินัยสุขภาพร่างกายตัวเราเอง โอกาสที่สองนะครับเมื่อกี้เราได้ตัวเราเองแล้วนะโอกาสที่สองก็คือในฐานะที่พวกเราเข้ามาเนี่ยเข้ามารับใช้ชาติเสียสละเวลาเข้ามาในการที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้รัฐบาลก็ตอบแทนรายได้ให้กับพวกเราเป็นรายเดือนเบ็ดเสร็จเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงค่าครองชีพเนี่ยก็คือ 11,000 นะต่อไปโอกาสที่สามนะครับโอกาสที่สามโอกาสในการที่จะได้รับการศึกษาใช้คำว่าเพิ่มระดับการศึกษานะบางคนจบประถม 6ก็มาเรียนต่อให้ได้ม.3 ม.6 ไปหรือจบม.6 แล้วก็อยู่ต่อเรียนปริญญาตรีได้มีหลายๆหลักสูตรคิดว่าเดี๋ยวทางมทรก็คงมาได้ให้คำแนะนำพวกเราอีกอย่างหนึ่งที่เราให้กับพวกน้องๆทหารก็คือวิชาชีพนะฝึกอบรมวิชาชีพให้นะโดยแต่ก่อนนี่เขาจะฝึกตอนปลดเขาเรียกว่าฝึกวิชาชีพก่อนปลดแต่ต่อไปนี้ไม่แล้วให้ฝึกตั้งแต่เป็นทหารใหม่นี่แหละและโอกาสที่สี่โอกาสที่สี่คือการพัฒนาตัวเองในการต่อยอดไปประกอบอาชีพเช่นคนที่ต้องการจะรับราชการเป็นนักเรียนในสิบก็ไปต่อนักเรียนในสิบนอกจากนั้นบางคนบอกว่าผมไม่ชอบทหารครับก็มีหลายอาชีพที่เขามาทำข้อตกลงกับกองทัพไว้เช่นตำรวจ นอกจากนี้ มีบางคนว่าผมไม่จะเป็นข้าราชการครับ ผมยังไม่รู้จะไปทางไหนครับ ขอเป็นลูกจ้างก็แล้วกันเป็นลูกน้องก็ไปก่อนก็แล้วกัน ก็ได้ บริษัทแรกที่มารับพวกเราคือ บริษัท CP ขอบคุณพวกเรา ที่เข้ามาเสียสละเข้ามารับใช้ชาติในขณะเดียวกัน รัฐบาลและกองทัพบกก็ตอบแทนพวกเรา ใน4โอกาสที่แม่ทัพบอกไปแล้ว4โอกาสนี้
จากนั้นแม่ทัพน้อยที่ 2 ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 103 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 และพบปะพูดคุยกับทหารใหม่ก่อนเดินทางกลับ